สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับผมแบงค์ฮาสารถเครื่องนะฮะเรามีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะเป็น Kawasaki Z 900ที่หุยนี่ไม่ใช่อะไรนะ คือแบบ ราคาเปิดราคาแบบว่าใครตัดสดนะคันนี้มือเดียวด้วยนะฮะว่าอีกมือนึงเจ้าของเดิมเก็บไว้ที่บ้านทุยไม่ใช่นะอ่ะคันนี้ แอบแง้มราคาแหละตัดสดราคาพ่อค้าแก้วเล้าใจอีกแล้วนะฮะคันนี้เป็นปี 18 ปี 18.19 นะอ่ะให้ดูหน่อย อุ้ยโอ้โหเดี๋ยวโทรศัพท์จะลวกนะปี 18.19 รถมือเดียวนะฮะรถมือเดียวเปิด ราคา 169,000 บาทโอ้ยเย็ดเก้ ยังไงราคาเล้าใจนะราคาเล้าใจอ่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยนะ Kawasaki Z900 นะฮะซึ่งคันนี้เป็นสี เทานะนี่ สวยนะ เป็นเทาแบบ metallic นะ ตัดด้วยสติกเกอร์สีแดงแก้วแล้วก็โครงเป็นสีแดงว้าวโครงก็เป็นแดงแบบแดงแก้วแดง metallic นะฮะซึ่งแบบเฮ้ยมัน ผมจะพูดว่าแบบคาวาซากิเนี่ย มันทำสีออกมาเนี่ยยุคนี้สีสวยมากเลยตั้งแต่สีเทาโครงแดงสีเทาโครงฟ้านะสวยอ่ะคือแบบออกมาสวยเลยอ่ะ ดูสีแข้งโครงแข้งเครื่องนะ แข้งโครงแข้งเครื่อง สวยใสมีรอยตรงไหนได้ชี้ให้ดูนะฮะท่อทรง AR นะครับเทียมแท้ๆนะครับ ท่อเทียมแท้ๆ แล้วตรงนี้ก็จะมีสวิงอาร์มก็จะมีแบบนี่ฮะเป็นคาร์บอนนะฮะ เป็นคาร์บอน ล้อเลยยางเยิงยางหลัง ยางหลังพอได้ฮะยางหลังพอได้ ข้างหน้าก็เป็น เคียวนะครับ เคียวคาร์บอน ยางหน้าเนี่ย คือใครซื้อสดราคาพ่อค้าเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนให้นะใครจัดไฟแนนซ์เนี่ยจัดให้นะเปลี่ยนให้นะ อ่ะด้านหน้าชิวหน้า อ่ะมีรอยสะกิดนิดนึงนะ คือเจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าเขาจอดในห้างมันส่วนใหญ่นะฮะซึ่งมันก็จะโดนแบบว่ารถ ที่มาจอดข้างๆอ่ะเฉียวนะนี่ก็เป็นครอบ รถที่จอดข้างๆอ่ะมันมาเฉียวนะครับ เดี๋ยวมีรอยตรงไหนชี้ให้ดู เมื่อกี้หนึ่งจุดละ เพื่อนๆว่าโอ๊ยเนี่ยมีตรงนี้นิดนึงนะอย่างนี้นะนี่ ตรงนี้เขาบอกว่ารถมาล้มใส่เหมือนกันนะ รถมาล้มใส่เหมือนกันจุดนี้ โอ้โหขายถูกกันนี้รถชนหรอพี่ ฮะนี่ตรงนี้มีรอยนิดนึงนะ รถกรุงเทพนะไม่ใช่รถชน <laughs> แน่มุกนี้อีกแล้ว ตรงนี้ก็เป็นเพียวคาร์บอน ยาวมาครอบนี่เลยนะ ครอบโซ่สเตอร์เลย อ่ะสวยใสนี่ฮะ สวยใส สวยใสนะ แข้งเครื่อง แข้งเครื่องอ่ะมีนิดนึงนะถ้าแบบรถที่มันแบบว่าล้มชนหนักมานะจุดที่ผมชี้ให้ดูเมื่อกี้นะไม่เหลือนะฮะยิ่งเป็น Z900 นะจุดนี้นะ เรียบร้อยเลยอ่ะแล้วรถคันนี้เป็นรถมือเดียวด้วยนะเดี๋ยวดูทรงดูซีน ล้มมาตรงนี้เนี่ยต้องมีรอยแกะแล้วนะแกะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ต้องแกะแล้วอันนี้ไม่มีแกะนะฮะ อันนี้ก็เป็นเดิมๆเลยของเดิมมันเลย ของเดิมเลย อ่ะ นี่ สวยใส สวยใส ดูเลขไมล์หน่อย รถมือเดียว แต่ไมล์ค่อนข้างที่จะ เยอะนิดนึงแต่ผมก็มองว่ามัน ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมากนะฮะ รถปี 18.19 นะจุด19 คือใช้งานปี 19 นะก็เป็นรถใช้งานปกตินะฮะรถที่ใช้งานปกติ เสียงใช้ได้เสียงใช้ได้ เสียงได้นะเสียงใช้ได้เลยฮะเสียงใช้ได้เลย อ่ะ โอเคฮะยังไงฝากหน่อยนะฝากหน่อย Z900 ปี 18.19 นะฮะสีเทาแดงนะฮะล้อแดง สีเดิมๆมีรอยนิดๆตามการใช้งานนะฮะไม่ได้เป็นรอยล้มไม่มีล้มหนักแน่นอนนะคันนี้อ่ะของแต่งพอมีชุดคาร์บอนครอบคาร์บอนต่างๆนะฮะเบาะเบิร์ก็เนี่ยเปลี่ยนมาหมดแล้วฮะ นะท่อเทอร์แต่งนะ ตัดสดราคาพ่อค้าเช่นเคยนะฮะ169,000 บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ เท่าไหร่ดีวะ 179,000 บาทแล้วกันนะเพิ่มมาอีก10,000สำหรับคนจัดไฟแนนซ์นะ อ่ะโอเคครับงั้นฝากด้วยกันนะครับใครสนใจคันนี้ก็โทรมาได้นะ 0952355550 ครับสวัสดีครับ